สำหรับมีดคัตเตอร์นะครับ หลายๆท่าน ก็ไม่รู้นะครับว่า เขามีที่เก็บใบมีดสำรองไว้ในตัวนะครับ ก็ หลายท่าน ก็จะเวลา ไปทำงานก็จะ ทำการพกใบมีดสำรองไปลักษณะนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเรารู้จุดที่เขาทำไว้เพื่อที่จะ ใส่ใบมีดสำรองนะครับ ก็จะไม่ต้องพกพานะครับ ให้เกิดอันตรายนะครับ ไม่ต้องใส่กระโปรงกระเป๋านะครับ ไปรับชมพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาคุยเรื่อง มีดคัตเตอร์นะครับ ที่หลายๆท่านไม่รู้นะครับว่า มีดคัตเตอร์เรานะครับ เขาจะมีจุด เอาไว้สำหรับ เก็บใบมีดสำรองของเรานะครับ นี่ครับ เมื่อเราไปทำงานเอาไปใช้งานนะครับ เราก็ไม่ต้องพกไป2อันลักษณะนี้ครับ บางครั้งอาจจะหลุดฝาหลุดเกิดอันตรายนะครับ เมื่อเราใส่กระเป๋านะครับ เราไปดูครับ ช่องเก็บใบมีดสำรองอยู่ตรงไหนครับ ก็ตรงนี้ครับ ขั้นตอนแรกครับ ก็ทำการถอด ฝาปิดที่ ก้นเขาออกนะครับ ก็จะมองเห็นนะครับ นี่ครับ ช่องตรงนี้นะครับ ใส่ใบมีดนะครับ ได้ 5-6 ใบเลยนะครับ นี่ครับ ที่เขาทำไว้นะครับ นี่ครับ เมื่อเราจะทำการ ใส่ใบมีดเข้าไปนะครับ นี่ครับ ก็ ทั้งหมด ใบมีดเรา5ใบนะครับ นี่ครับ ใส่ลงไปนะครับ ข้างล่างลักษณะนี้ครับ แล้วก็ทำการปิดฝานะครับ นี่ครับ เราก็จะได้ใบมีดนะครับ ที่เราเก็บไว้ใช้สำรองเปลี่ยนนะครับ ก็5ใบนะครับ รวมทั้งใบมีดที่ ติดอยู่กับตัวของคัตเตอร์เราครับ ก็เป็น6ใบนะครับ แบบนี้นะครับ ใช้เป็นเดือนนะครับ 2 เดือนนะครับ ก็ ไม่ต้องไปพกพานะครับ ก็อยู่ข้างในนี้นะครับ ก็หลายๆท่านอาจจะไม่รู้นะครับ นี่ครับ เก็บสำรองไว้นะครับ ทำให้ไม่เกิดอันตรายเมื่อเราพกพานะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ หลายๆท่านอาจจะได้ประโยชน์นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ